เฮ้ย เอ้า กวักมือเรียกอีก เรียกผมเหรอ อะไรวะเนี่ย ใครวะเนี่ย เสียงคนนะครับ เฮ้ย เสียง ชัดมากครับผม เสียงมาจากทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู เสียงเหมือนคนเรียกเลยนะครับผม เสียงมาจากทางนู้นนะครับ ครับ ก็สวัสดีพี่เพื่อนๆลุงป้านะอาทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโด้เด็กดอยเช่นเคยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็พาอ่ามานอนในป่าคืนหนึ่งนะครับผม คืนนี้เนี่ยผมจะพามาพิสูจน์นะครับว่าต้นไทรที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ มีชาวบ้านล่ำลือกันเยอะนะครับ ว่ามาแล้วเจอสิ่งลี้ลับอ่าเจออย่างงู้นอย่างนี้นะครับ โอเค ผมจะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองผมผมเองเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาแค่คนเดียวนะครับ ไม่ค่อยไกลจากหมู่บ้านสักเท่าไหร่นะครับ ป่าแห่งนี้ก็อ่าเป็น ก็ห่างจากหมู่บ้านสองสามหลัวได้นะครับ นี่นะครับต้นไทรที่ผมพูดถึงนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยจะมีต้นไทรติดกันหลายต้นเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับผมต้นไทรที่เขาล่ำลือนะครับพูดถึงกันนะครับผมก็มีหลายต้นนะครับผมตรงนี้จะติดกันประมาณอ่าสี่ห้าต้นได้นะครับ แล้วก็มีต้นใหญ่อยู่นู่นนะครับผมก็ คืนนี้ผมจะมานอนพิสูจน์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าต้นไทรที่เขาล่ำลือกันนั้นจะมีอะไรหรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยใกล้มืดแล้วนะครับผมจะต้องอ่ารีบทำกับข้าวก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวไปทำกับข้าวแล้วอ่าคืนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นมาพร้อมๆกันเลยครับผม ไปะ ตอนนี้เนี่ยผมก็อ่ามาอยู่ที่ริมห้วยนะครับผมเพื่อจะอ่าทำกับข้าวนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุดิบของผมนะครับผมจะเอาอ่าผักบุ้งที่เก็บมาระหว่างทางนะครับผมผมจะผัดใส่ไข่นะครับ นี่ นี่ก็คือหม้อสนามของผมนะครับหม้อเอาไว้หุงข้าวแล้วก็ผัดผักบุ้งในหม้อนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดอุปกรณ์นะครับผม บรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม นี่ก็คือผักบุ้งนะครับที่ผมเก็บมาระหว่างทางนะครับผมผมก็จะเอาไว้อ่า จะมาผัดกินเพื่อทำเป็นกับข้าวในเย็นนี้นะครับผม ก็ต้องรีบทำด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะต้องทำผักบุ้งแล้วก็หุงข้าวอีกนะครับเดี๋ยวไม่ทันมืดนะครับผมเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะแบบบางที่มันก็ดูไม่ได้รกนะครับมันดูแบบโล่งดูแบบยังไงแบบว่าระวาอ่าแบบว่าระแวงระแวงยังไงไม่รู้นะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าเย็นๆนะครับ ตอนนี้ผมก็หั่นผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปผัดก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องผัดแล้วก็เอาออกมาใส่อะไรไว้สักอย่างแล้วก็หุงข้าวต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำอ่าผักบุ้งก่อนนะครับผมจะผัดผักบุ้งก่อนแล้วค่อยหุงข้าวนะครับเพราะว่าหม้อมีแค่ลูกเดียวนะครับ ตอนนี้ผักบุ้งผมใกล้จะสุกแล้วนะครับนี่ตอนนี้เนี่ยผมก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เหมือนจะหอมมากนะครับ โอเคก็เริ่มสุกแล้วนะครับแต่ผมจะอ่าอบให้ผักเนี่ยสุกดีๆหน่อยนะครับผมแล้วก็จะกินได้แล้วนะครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อน หืมหอมมากเลยครับ ก็ตอนนี้เนี่ยสุกแล้วนะครับผม ภาชนะของเราจะพอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเคตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับผมจะรีบอ่ากินข้าวก่อนนะครับแล้วก็ต้องขึ้นไปทำที่นอนบนต้นไม้อีกนะครับผม นี่เลยครับผม ข้าวกับกับข้าวผมนะครับ โหร้อนมากครับ นี่ครับ น่ากินมากครับ หืมร้อน อร่อยครับผม ร้อนไปหน่อยครับ นี่ครับ อืม โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็อ่ารับประทานอาหารกินข้าวแล้วก็พักผ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมอ่ามันก็ใกล้มืดแล้วนะครับผมจะขึ้นไป ผูกเปก่อนนะครับจะไปทำที่นอนบนต้นไม้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม ครับตอนนี้เนี่ยผมก็ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้สูงแล้วนะครับผมอยู่บนต้นไทรนะครับก็เราจะรอดู เราจะรอดู ตอนนี้ผมได้ยินเสียงคนเดินนะครับผม ทั้งที่ยังไม่มืดเลยนะครับ แต่ว่ามองไม่เห็นนะครับผม เสียงเหมือนคนอายนะครับผมเหมือนคนเดินมาแล้วก็คนอายนะครับ ยังไม่มืดเลยนะครับผม นี่นะครับเสียงมาจาก มาจากฝั่งนู้นนะครับผม ครับผมหลังจากที่อ่าตอน ค่ำๆนะครับผมได้ยินคล้ายๆกับอ่ามีคน อาบน้ำอยู่หรือว่าเหมือนคล้ายๆกับใช้แปรงขัดผ้าอยู่นะครับแต่ผมก็มองไปก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ ก็เสียงก็หายเงียบไปจนถึงอ่าตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะสองทุ่มแล้วนะครับก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับบางทีผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมานะครับแต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนะครับ เฮ้ย ครับตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เงียบๆมาเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมได้ยินเสียงเหมือนกับอ่าเสียงคล้ายๆคนเดินเลยนะครับผม เสียงเหมือนมีคนเดินไปเดินมานะครับ แต่ก็ เวลาส่องไปก็ยังไม่เห็นมีอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะครับรู้สึกว่ามันระแวงมากเลยนะครับผมมัน เฮ้ยสยองยังไงไม่รู้นะครับ ฟังดีๆนะครับมันจะจะเหมือนมีเสียงคนเดินนะครับ เฮ้ย ชัดมากเลยเสียงคนเดิน เสียงมันเสียงเหมือนคนเดินไปเดินเฮ้ย ส่องลงไปก็ไม่เห็นมีใครเลยนะครับ มันเหมือนกับมีคนเดินไปเดินมา ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนต้นไม้สูงอยู่นะครับผม ผมก็ข้องใจกับเสียง เหมือนเสียงมีคนคุยกันนะครับ อยู่อ่าใต้ต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับผมอยู่ไม่ไกลนะครับ แต่พอเวลาผมจะดูก็ไม่เห็นจะมีอะไรนะครับผม คือต้องบอกว่าผมมาคนเดียวนะครับ สยองมากครับขนลุกมากมันไม่เหมือนที่คิดเลยครับผม คิดว่าเอ่อนอนต้นไม้ก็จะมีอะไรแบบว่าโล่งๆไม่ค่อยไม่ได้ทัดผมไม่ได้มาลบหลู่มาท้าทายอะไรนะครับ แต่ว่าอ่าก็อยากลองมาสัมผัสกับบรรยากาศอย่างนี้ เสียงคนเดินนะครับ ก็อยากมาลองสัมผัสกับบรรยากาศอย่างนี้นะครับ เสียงคนนะครับ เฮ้ย เสียง ชัดมากครับผม เสียงมาจากทางนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดู เสียงเหมือนคนเรียกเลยนะครับผม เสียงมาจากทางนู้นนะครับ เฮ้ย คนจริงๆได้เหมือนคน โอ้ย มือสั่นมากเลยครับตอนนี้ ถือกล้องไม่นิ่งเลยถือโทรศัพท์ไม่นิ่งใครอะเฮ้ย ผมไม่ทราบว่า ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคนนะครับ แต่ผมว่าเป็นคนนี่แหละครับ แต่แกมายืนทำอะไรตรงเนี้ย ใครอะเฮ้ย ใช่คนป่าวะเนี่ย ป้า พี่ เฮ้ยยืนนิ่งเลย ใครอะ เอาเอาหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ากวักมือเรียกอีก เรียกพ่อหมออะไรวะเนี่ย ใครวะเนี่ย เฮ้ย ผมเรียกผมเขาเรียกผมอะผมไม่รู้ว่าผมจะกล้าลงไปเปล่านะครับ กล้ากล้าแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนสติไม่ดีหรือว่าเป็นป้า ป้ามาจากไหนครับ ป้าชื่ออะไรอะ ป้า ป้าพูดพูดไทยได้ไหมครับ เอ้า ไม่ตอบอีก เมื่อกี้เห็นเขากวักมือเรียกผมด้วยนะครับผม เอ้ากวักมือเรียกผมอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปถามนะครับ ว่าเขาคือใครนะครับ มาจากไหนนะครับ อยู่ๆก็เห็นมาคนเดียวค่ำๆกลางคืนแบบนี้ผมไม่ทราบว่าใคร ใครหลงทางมาหรือเปล่านะครับ ได้ยิน เอ้าหายไปไหนอ่ะอ๋ออ๋อ โอเคเดี๋ยวผมจะลงไปเขาเรียกผมนะครับ ไม่รู้ว่าเขาหลงทางมาหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมจะลงไปดูเขาก่อนนะครับผมใจหนึ่งก็กลัวนะครับ อีกอย่างมาคนเดียวด้วย เอ้าหายหายไปไหนอะ เมื่อกี้เห็นยืนอยู่ พี่ครับ ป้า ป้า เฮ้ย แต่ไม่ได้มีเสียงคนเดินอยู่ เมื่อกี้เมื่อกี้ ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมครับ เห็นมีคนยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับ ตอนนี้หายไปเลย ผมก็นึกว่าคนหลงทางมาหรือเปล่าหรือว่าไม่กล้าคุยหรือเปล่าเขาอาจจะกลัวผมก็ได้ครับแล้วก็ไม่กล้าคุย เฮ้ยตอนนี้หายไปแล้วอะ ถ้าหายอย่างนี้ผมไม่กล้าลงไปแล้วเด้อ ก็กะว่าจะลงไปช่วยนะแต่ว่า หายอย่างนี้นี่ผมไม่เอาด้วยคนละ ผมจะทำที่นอนให้ดีๆก่อนนะครับ ต้องหาทางนอนก่อนนะครับผม ดูแล้วมันยังไงไม่รู้นะครับมันเริ่มแปลกๆแล้วนะครับ เขาคุยก็ไม่คุยกับผมสักคำเลยนะครับ คนที่มาเนี่ยป้าคนที่มาเมื่อกี้นะครับ เขาไม่มีคุยกับผมเลยนะครับ เฮ้ย มันเริ่มไม่ใช่แล้วอะ มันเสียงเหมือนคนคุยกันข้างล่างนี่แต่ว่าไม่มี แต่ตอนนี้ก็ เสียงหายแล้วนะครับ แล้วก็คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็หายไปแล้วนะครับ จากที่ผมจะลงไปหานะครับเขาก็หายตอนนี้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วครับผมไม่กล้าลงไปหาแล้วนะครับ ผมจะขอนอนที่นี่ดีกว่านะครับแล้วก็ไม่ลงไปนะครับผม เมื่อกี้เนี่ยผมตั้งใจจะลงไปหาอ่าพี่ผู้หญิงคนที่ยืนอยู่ตรงฝั่งห้วยนะครับผม ผมไม่ทราบว่าเขา อ่ามาได้มาได้ยังไงครับแล้วก็ที่นี่ก็เป็นป่าที่ห่างไกลจากหมู่บ้าน อ่าค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับ สองสามกิโลนะครับไม่ใช่ป่าลึกนะครับแต่ว่าเป็นป่าใกล้ๆชุมชนนะครับผมก็เดินทางมา อ่า สองสามโลได้นะครับผม ตอนนี้เสียงก็เหมือนเหมือนกับมีแต่เสียงมันแรงไปหมดแล้วครับเสียงคนเดินก็เงียบไปแล้ว ผมตั้งใจว่าจะลงไปหาพี่ผู้หญิงคนนั้นนะครับ เขาแต่ว่าตอนนี้เขาหายไปแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขามาได้ยังไงแล้วก็หายไปได้ยังไงอ่าแต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นคนนะครับไม่น่าจะเป็นสิ่งอะไรอย่างอื่นนะครับแต่ว่าหายไวมากครับแค่จังหวะที่ผมกำลังลงจากเปผมนะครับผมจะลงไปหาเขานะครับเขาก็หายไปเลย อ่าตอนนี้ผมไม่กล้าไปแล้วครับผมว่าอ่าถึงแม้ผมจะรู้ว่าเป็นคนแต่ก็ ผมก็ต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับเพราะว่า อยู่ๆแล้วหายไปไวมากแล้วก็มาแบบแปลกๆนะครับผมเรียกเขาก็แทบจะไม่หันมามองผมเลยนะครับ โอเคแต่ยังไงก็คืนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรอีกเนี่ย ผมจะ ไม่ลงไปเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันมันแปลก เสียงเหมือนคนเรียกอะ โอเคไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมจะไม่ลงจากเปลเด็ดขาดเลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมตั้งใจจะลงไปแล้วแล้วก็หายไปนี่ผมไม่กล้า ไปนะครับเพราะอีกอย่างมาแค่คนเดียวถ้ามาสองคนเนี่ยผมกล้านะครับแต่ว่าคนเดียวนี่ก็มันตอนนี้ก็รู้สึกขนลุกแล้วก็แบบว่าสยองยังไงไม่รู้นะครับ ก็คืนนี้ผมจะอ่านอนที่นี่นะครับผม โอเคยังไงก็ คืนนี้ผมก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม